สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการเจนัทรู้ลึกรู้จริงเรื่องวิทยาศาสตร์ วันนี้เจนัทจะพาทุกคนมาทำการทดลองกิจกรรมที่ 13.2 มีชื่อกิจกรรมว่า อะไรนะ ลืม อ๋อ เจนัทนึกออกแล้ว เรื่องสมบัติของโคพอลิเมอร์ยังไงล่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำการทดลองนั้น เรามาดูกันก่อนว่า วัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้มีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลย ค่ะ ในส่วนของวัสดุอุปกรณ์มีดังนี้นะคะ 1. ขวดน้ำพลาสติก 2. หนังยางวงเล็บ 3. ลวดหนีบกระดาษ 4. ไม้บรรทัด และอย่างสุดท้ายบีกเกอร์ค่ะ ค่ะ โดยเราจะเริ่มการทำแบบจำลองโพลิเมอร์อันดับที่ 1 กันก่อนเลยนะคะ โดยเราจะนำลวดเสียบกระดาษเนี่ยจำนวน 10 ตัวมาเรียงต่อกัน โดยเราจะให้เรียงต่อกันเป็นเส้นตรงนะคะ หลังจากนั้นเราจะนำลวดที่เราเรียงต่อกันมาวัดขนาดความยาวของลวดว่ามีความยาวเท่าไหร่ ค่ะ หลังจากที่ได้วัดความยาวของโพลิเมอร์แบบที่ 1 ผลปรากฏว่ามีความยาวทั้งหมด 28.5 เซนติเมตรค่ะ ต่อไปแบบที่ 2 เราจะนำหนังยางมาทั้งหมด 10 เส้น มาเรียงต่อกันเป็นเส้นตรง หลังจากที่เรามาเรียงต่อกันเสร็จแล้ว เราก็จะนำไปวัดความยาวอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ หลังจากวัดความยาวของโพลิเมอร์แบบที่ 2 ผลปรากฏว่ามีความยาวทั้งหมด 42 เซนติเมตรค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะทำโพลิเมอร์แบบที่ 3 กันนะคะ โดยเราจะนำหนังยางและลวดเสียบกระดาษอย่างละ 5 อัน มาเรียงต่อกันเป็นเส้นตรง แต่เราจะนำทั้งสองมาสลับกันไปมา โดยที่เราจะทำแบบนี้จนครบ 10 อันเหมือนเดิมค่ะ หลังจากที่เราทำเสร็จ เราก็จะเอาไปนำไปวัดว่ามีค่าความยาวเท่าไหร่ ค่ะ หลังจากที่เรานำโพลิเมอร์แบบที่ 3 ไปวัดขนาดความยาวแล้วได้ 39 เซนติเมตรค่ะ ค่ะ อันดับสุดท้ายโพลิเมอร์อันดับที่ 4 โดยโพลิเมอร์อันดับที่ 4 นี้ เราจะนำโพลิเมอร์อันดับที่ 1 5 ตัว และโพลิเมอร์อันดับที่ 2 5 ตัวมาเรียงต่อกัน โดยเราจะไม่สลับกันค่ะ โดยเราจะแบ่งฝั่งละ 5 ซึ่งหลังจากที่เราแบ่งเสร็จแล้ว เราจะนำมาติดให้เป็นเส้นตรง แล้วนำไปวัดความยาวกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่ทำการวัดโพลิเมอร์แบบที่ 4 แล้ว ผลปรากฏว่ามีความยาวทั้งหมด 32 เซนติเมตรค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราทำการวัดความยาวของโพลิเมอร์แต่ละตัวแล้ว เราจะนำโพลิเมอร์ทั้ง 4 ตัวมามัดติดกับขวดน้ำเพื่อทำการทดสอบความยืดหยุ่นของแต่ละโพลิเมอร์ว่าโพลิเมอร์ไหนมีความยืดหยุ่นมากที่สุด และโพลิเมอร์ไหนมีความยืดหยุ่นน้อยที่สุด ค่ะ แต่ก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ หลังจากที่เราทำการวัดความยืดหยุ่นเสร็จแล้ว เราได้นับสถิติดังนี้ค่ะ โดยโพลิเมอร์ที่มีความยืดหยุ่นน้อยที่สุด นั่นก็คือโพลิเมอร์ที่ 1 โดยมีความยาวคือ 28.5 เซนติเมตรค่ะ ส่วนโพลิเมอร์ที่มีความยืดหยุ่นมากที่สุด ได้แก่โพลิเมอร์ที่ 2 ซึ่งมีความยาวจากการวัดในการที่นำขวดพลาสติกมาติด มีความยาวถึง 48 เซนติเมตรค่ะ แต่กิจกรรมของเรายังไม่หมดเพียงเท่านั้น เราได้นำโพลิเมอร์ทั้ง 4 ตัวมาจุ่มน้ำ ผลปรากฏว่าโพลิเมอร์แบบที่ 2 มีการลอยตัวมากที่สุด และมีโพลิเมอร์อันดับที่ 4 ที่มีการลอยตัวรองลงมาจากอันดับที่ 2 แต่เอ๊ะทำไมอันดับที่ 1 และอันดับที่ 3 ถึงจมน้ำทั้งคู่ล่ะ ก็เพราะว่าโพลิเมอร์ที่มีความยืดหยุ่นน้อย จึงมีน้ำหนักมากนั่นเองค่ะ ก็จบลงไปแล้วกับกิจกรรม 13.2 ไว้เจอกันใหม่